สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพร ไปยังผู้ครองสาธารณรัฐซานมาริโน ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐซานมาริโน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพร ไปยังผู้ครองสาธารณรัฐซานมาริโน ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐซานมาริโน ซึ่งตรงกับวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า พณท่านนางสาวเดนิเซบรอนเซตตีที่สอง และนายอีตาโลริกีที่สอง ผู้ครองสาธารณรัฐซานมาริโน ซานมาริโนในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐซานมาริโน ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพร และความปรารถนาดี ให้ท่านมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศ และประชาชนชาวซานมาริโน ประเทศไทยและสาธารณรัฐซานมาริโน มีมิตรไมตรีอันดี บนพื้นฐานของความเข้าใจและความปรารถนาดีต่อกัน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความมุ่งมั่นและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือให้กระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยว การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม และการพัฒนาที่ยั่งยืน อันจะนำพาประโยชน์สุขมาสู่ประเทศ และประชาชนทั้งสองฝ่ายต่อไป พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดุจใจชัยวานิชสิริผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินำคณะผู้สนับสนุนการสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่สิบจังหวัดเชียงใหม่และภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่สิบเอ็ดจังหวัดนครศรีธรรมราชเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนการสร้างอาคารดังกล่าว นางสุภาพรการกวินพงศ์นายกสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขนำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนางรำไพการธนวัฒน์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนการพัฒนาศูนย์มะเร็งแบบบูรณาการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาวสิริพรชัยสุดนายกสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นำคณะกรรมการบริหารสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเงินจากการร่วมสมทบของคณะกรรมการบริหารและสมาชิกสมาคมเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาวอัชราวิเศษวระนายกสโมสรสตรีนานาชาติแห่งประเทศไทยปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ นำคณะกรรมการสโมสรเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดกิจกรรมจัดหาทุนให้กับองค์กรการกุศลเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายอานัท ลิ้มจิระวัฒนา กรรมการผู้จัดการบริษัทอีเวนต์ไนน์มาร์เก็ตติ้งจำกัด นำคณะผู้จัดการแข่งขัน และทีมผู้ชนะเลิศการแข่งขัน Thailand World Junior Chef Battle สองพันยี่สิบสี่ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดการแข่งขัน สมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร นายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนำคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยผู้บริหารระดับกรมและหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทยผู้นำตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดีเลิศระดับจังหวัดผู้นำหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัดผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดผู้นำกลุ่มองค์กรชุมชนแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านดีเด่นระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย สมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือรายงาน ผลการดำเนินงานกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์ หนังสือสูจิบัตร และหนังสือการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสามนาที เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนา สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์พูนพิษอมาตยกุล ประธานคณะอนุกรรมการส่งเสริมกิจกรรมดนตรีไทย พร้อมด้วยคณะอนุกรรมการส่งเสริมกิจกรรมดนตรีไทย ผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ผู้บริหารธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
นายปณิธานหล่อเลอเกียรติ
ผู้บริหารโรงเรียนของเยาวชน
เด็กชาย
ที่ชนะการประกวดดนตรีไทย
อินทดล
ระดับมัธยมศึกษาประลองเพลง
รับพระราชทาน
ประเลงมโหรีครั้งที่สามสิบหก
นายสุเมธ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สุขสวัสดิ์รับพระราชทาน
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
นายวีรพัฒน์ดิเรกโชติโรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยา เดชมงคลวิทยาลัยนาฏศิลป์นครนายกชนะเลิศขับร้องเพลงไทย
ประเภทการบรรเลงรับร้อง วงมโหรี ประเภทบรรเลงเดี่ยวเครื่องดนตรี และขับร้องเพลงไทยและเยาวชนที่ชนะการประกวด เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการจัดการแข่งขัน ในโอกาสนี้ผู้แทนผู้ชนะการประกวด เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานถ้วยรางวัล และเกียรติบัตรด้วย ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาสามนาทีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นางปราณีวัฒนชัย กรรมการปฏิบัติหน้าที่แทน นายกสมาคมกลุ่มโรงเรียนค่ายพุทธบุตรนำข้าราชการครูที่เกษียณอายุราชการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทำหน้าที่วิทยากรพิเศษ และสมาชิกสมาคมกลุ่มโรงเรียนค่ายพุทธบุตร แห่งที่ หนึ่งถึงเจ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินค่าตอบแทนวิทยากร โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสินค้า หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของจังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี และจังหวัดลำพูน ในโอกาสนี้พระปลัดดลสุขขันติพโล และพระไพวันปภังกโร วิทยากรค่ายพุทธบุตร วัดพลงาม ตำบลคูยายหมี อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา ร่วมเข้าเฝ้าด้วย ศาสตราจารย์ธนเศรษฐ์ ง้าวหิรัญพัฒน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากร นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยศิลปากร และคณะทำงานจัดพิมพ์หนังสือพระราชนิพนธ์ ปราสาทพนมรุ้ง และจารึกพบที่ปราสาทพนมรุ้ง เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจำหน่ายหนังสือดังกล่าว ฉบับปกอ่อน สมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลโทธำรงรัตน์แก้วการ รองประธานกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะผู้บริหารบริษัทน้ำตาลไทยเอกลักษณ์จำกัดในนามของเคทิสกรุ๊ปเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สำหรับพัฒนาหมู่บ้านสายใจไทยอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย พลเอกจรัญกุลวณิชนายกสมาคมผู้อาสาสมัครช่วยการศึกษาและคัดเลือกพ่อตัวอย่างแห่งชาตินำคณะกรรมการบริหารสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานพ่อตัวอย่างแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายสุมิตรเพชรราภิรัตน์นายกสมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบรียนนำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินส่วนหนึ่งจากการจัดการแข่งขันกอล์ฟดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์วิลาสินีพิพิธกุลอดีตผู้อำนวยการองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยนำคณะทำงานผู้จัดทำหนังสือน้ำพริกมรดกรสแห่งเครื่องจิ้มเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือดังกล่าวฉบับภาษาไทยและฉบับสองภาษาไทยอังกฤษ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์จรัสสุวรรณเวลารองประธานมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือสอวน นำคณะทำงานขยายผลหลักสูตรโอลิมปิกวิชาการสอวน ไปสู่โรงเรียนพร้อมด้วยคณาจารย์และผู้เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อขอรับพระราชทานพรและพระราโชวาทเพื่อความเป็นสิริมงคล นางอาละยูซุฟอามัดรอยัฟเอกอัครราชทูตแห่งสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีส่งบรรยายเรื่องการเกิดโรคมะเร็งพระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สามคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณชั้นสิบอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ส่งบรรยายในรายวิชาเรื่องการเกิดโรคมะเร็งหรืออองโคจีเนซิสพระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สามคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ โดยเป็นวิชาพื้นฐานความรู้เรื่องโรคมะเร็งที่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งวงการวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้ความสำคัญกับการศึกษาค้นคว้าวิจัย ไปจนถึงการพัฒนาตัวยาที่มีคุณสมบัติเฉพาะ รวมถึงการรักษาแบบมุ่งเป้าที่จะสามารถระงับการลุกลามของโรคมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยวันนี้ทรงบรรยายพระราชทานในหัวข้อที่หนึ่งและสองเริ่มจากเรื่องกระบวนการและขั้นตอนของการเกิดมะเร็งและชีววิทยาของเซลล์มะเร็งประกอบด้วยหลายขั้นตอนมีความซับซ้อนในตัวเองยกตัวอย่างกลไกการเกิดมะเร็งจากสารเคมีโดยขั้นเริ่มต้นเชื่อว่าสามารถแยกออกเป็นสองรูปแบบคือกลไกที่ทำลายหรือเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ โดยตรงและทำให้เกิดการกลายพันธุ์จนภายหลังกลายเป็นเซลล์มะเร็งซึ่งเกิดจากสารอะฟลาท็อกซินพบจากเชื้อราในเมล็ดธัญพืชชนิดต่างๆและสารไนโตรซามีนพบในอาหารอาทิปลาร้ากะปิและเครื่องดื่มบางชนิดส่วนกลไกที่ไม่ได้ทำลาย ดี เอ็น เอ โดยตรงจะมีการทำปฏิกิริยาในระบบการควบคุมการแสดงออกของยีนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงและเกิดเป็นเซลล์มะเร็งเมื่อเข้าสู่ขั้นก่อตัวเซลล์จะถูกกระตุ้นให้เพิ่มจำนวนมากขึ้นและเข้าสู่ขั้นกระจายตัว ทั้งนี้เซลล์มะเร็งมีลักษณะทางชีววิทยาที่สำคัญคือการแบ่งตัวอย่างไม่หยุดยั้งและการเปลี่ยนแปลงในโปรตีนซึ่งระยะแรกเซลล์มะเร็งจะอยู่รวมกันในบริเวณที่เกิดความผิดปกติหากตรวจพบในระยะนี้จะมีโอกาสยับยั้งและรักษาให้หายได้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเขตดินแดงส่งร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมสำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ทู เอช ดี ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการมอบเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่สองและชั้นที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประกาศเกียรติคุณเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้งและ หนึ่งร้อยแปด ครั้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่สอง วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสภานายิกาสภากาชาดไทยไปในการมอบเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่สองและชั้นที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประกาศเกียรติคุณเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้งและ หนึ่งร้อยแปด ครั้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นวันที่สองจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ราย ณ อาคาร Impact Forum ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีโดยมีพระสงฆ์รับเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ หนึ่งร้อยแปด ครั้งและ สามสิบหก ครั้งจำนวน แปด รูปผู้แทนสถาบันที่สนับสนุนการบริจาคโลหิตรับประกาศเกียรติคุณจำนวน ยี่สิบเก้า รายผู้มีอุปการะคุณและผู้บริจาคโลหิตรับเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่สองจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ รายและชั้นที่สามจำนวน สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด รายผู้บริจาคโลหิตรับเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ หนึ่งร้อยแปด ครั้งและ สามสิบหก ครั้งจำนวน เก้าร้อยแปดสิบสาม ราย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บขณะปฏิบัติหน้าที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกฤษณนันท์กำไรรองผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่พลอาสาสมัครสิทธิศักดิ์แดงดงเจ้าหน้าที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน สี่สี่หก ตำบลคอเลาะอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสที่บาดเจ็บขณะปฏิบัติหน้าที่เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุระเบิดบริเวณถนนหมายเลข สี่ศูนย์ห้าหก หมู่ที่สี่ บ้านไอตาบู ตำบลโต๊ะเดง อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาสขณะตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุได้เกิดระเบิดลูกที่สองห่างจากกำลังพลระยะประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเข้ารับการรักษาพยาบาล ณ โรงพยาบาลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่พลอาสาสมัครสิทธิศักดิ์ รวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีติดตามการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปติดตามการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร โดยรับฟังการบรรยายสรุปแนวคิดการพัฒนาท้องถิ่น ด้วยโมเดลขจัดความยากจนแบบรวมศูนย์ ที่มุ่งเป้าดำเนินการในปี สองพันห้าร้ หกสิบเก้า และร่วมอภิปรายกับผู้บริหารและคณบดีทั้ง หก คณะ หนึ่ง วิทยาเขต ในประเด็นการยกระดับคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาท้องถิ่นของแต่ละคณะให้เป็นอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ในช่วงบ่ายองคมนตรีรับฟังบรรยายสรุปการขับเคลื่อนงานกิจการนักศึกษา ทั้งทางด้านสวัสดิการ ด้านกิจกรรมเสริมทักษะ และด้านทุนการศึกษา ด้วยพันธกิจการยกระดับศักยภาพนักศึกษา ตามพระบรมราโชบาย สี่ ประการได้แก่ มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพมีงานทำ และเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย รวมทั้งการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมจากนั้นลงพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้การจัดการขยะชุมชนวังยาง อำเภอเมืองกำแพงเพชร เยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยอาทิ โครงการเพิ่มมูลค่าเกษตรกล้วยไข่แปลงใหญ่ ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม โครงการศูนย์การเรียนรู้การจัดการขยะ Zero Waste ชุมชนวังยาง ตำบลนครชุม และโครงการนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ โรงเรียนสาธิตวัดพระบรมธาตุ ตำบลนครชุม องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดชุมพรและจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อพัฒนาศักยภาพการศึกษาแก่เยาวชน วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน สี่ร้อยหกสิบหก คนโอกาสนี้ได้เชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนผ้าห่มและอุปกรณ์การเรียนไปมอบให้แก่นักเรียน ซึ่งโรงเรียนเน้นการพัฒนาทักษะผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรมและมีจิตสาธารณะสามารถพึ่งตนเองได้ควบคู่ไปกับการส่งเสริมอาชีพรวมถึงการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยตลอดจนส่งเสริมทักษะทางวิชาการโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาบูรณาการในห้องเรียน จากนั้นไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สาม อำเภอทุ่งตะโก พร้อมมอบของพระราชทานแก่นักเรียน เดิมชื่อว่าโรงเรียนวัดถ้ำเขาปีบ ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ให้บริการทางการศึกษาแก่นักเรียนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาในพื้นที่อำเภอทุ่งตะโกและใกล้เคียงปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวน สี่ร้อยสิบเก้า คน โรงเรียนมุ่งเน้นพัฒนาการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัย ผ่านกระบวนการเสริมสร้างความพร้อมทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา สู่การเรียนรู้แบบยั่งยืน สนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษา รวมทั้งส่งเสริมทักษะทางวิชาการ และทักษะชีวิตผ่านกิจกรรมตามความถนัด ในช่วงบ่ายองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบสี่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์สุราษฎร์ธานี ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปี วันพระราชทานกำเนิด มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จำนวน เก้า แห่ง ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ รวมถึงโรงเรียนแห่งนี้ นับเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในรัชสมัย โดยเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก และหลักสูตรทวิศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หกร้อยสิบแปด คน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรม สวัสดีค่ะ